วันนี้แม่ราตรีขายอะไร
ขายขนมจีนน้ำยา
โชว์โชว์นี
นี่ขนมจีนน้ำยา
่
ลูกชิ้นลอยเต็ม
ลอยฟองนี่มีกี่หม้อคะเนี่ย
สอง
นู่นมีอีกหม้อหนึ่ง
ขายไม่หมดเก็บไปขายปีหน้าใส่ฟรีเซอร์
<laughs> นี่ขนมจีนจับเป็นจับอย่างสวยงาม ผักเพียบ นี่ขนมจีนน้ำยาแม่ราตรีห้าบาท
เดี๋ยวจะไปหาดูผักก่อนนะ
อันนี้หมูทอดร้านเรา มีแม่ค้าไม่มีหน้าหั่นอยู่ ดูดีดูดี น้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ดูจากอินเทอร์เน็ต นี่คนทำหมูทอด เอ๊ะตาใหญ่ แล้วเรามีแขกรับเชิญเป็นเบจิต้า
พอแล้ว
เขิน
เขิน
ก็ต้องเอาไปโพสต์ใน Facebook ภรรยาจะได้เห็นว่าอยู่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรกับใครบ้าง ตึง